สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเด้อครับเป็นชุดของลาวพัฒนาครับ ครับ สำหรับชุดนี้เป็นของเลขเมืองนอกครับ ลาวเมืองนอกเด้อครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขลาวเมืองนอกครับ เดี๋ยวครับหาเบิ่งก่อน เพิ่นส่งมาแล้วครับตอนนี้ครับ สำหรับตัวเลขลาวเมืองนอกเด้อครับเด้อครับ อันนี้ เพิ่นได้ส่งเป็นตัวเลขมา ตัวเลขงามๆครับ ครับเป็นชุดลาวนะครับเดี๋ยว ทางช่องก็สิหาเบิ่งก่อนครับเพิ่นส่งมาใน ชุดใดครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางช่องครับ ทางช่องใครพอมีหยังมาฝากล่ะครับครับเอาเน้นๆไปโลดครับสำหรับชุดนี้ลาวพัฒนาจากเมืองนอกนะครับเด้อครับ เป็นของ ลีกเมืองนอกครับเพิ่นมีเวลายามใดเพิ่นก็จะส่งมาล่ะครับ ครับ ครับนี่ครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา โอ้เพิ่นส่งมาแล้วครับส่งมาแล้ว ครับ ครับ เดี๋ยวก็สิลงตัวเลขเนาะครับเนาะเพิ่นเขียนตัวน้อยโพด เขียนตัวน้อยตัวนิดครับ สำหรับตัวเลขครับ ตัวน้อยๆหนึ่งครับ ครับก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับ เขามีตัวใดแน่เนาะครับเนาะครับ มีตัวใดแน่เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาตัวใดแน่ครับ ครับ ครับเป็นชุดของลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา งวดวันที่สามล่ะครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะครับที่สามกรกฎาคมหกเจ็ดล่ะครับ เอาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับเพิ่นเพิ่งส่งมาครับ ครับสำหรับลาวเมืองนอก ตัวเลขลาวเมืองนอกเพิ่นลูดไปครับ ลูด ลูดหนึ่งตัวเดียวครับ หนึ่งตัวเดียวครับเด่นๆเลยครับ สำหรับลาวเมืองนอกเพิ่นลูดไปที่หนึ่ง หนึ่งอย่างเดียวครับ สำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นครับ เพิ่นให้ไปที่หนึ่งหนึ่งแหละครับ หนึ่งหนึ่ง เลขเพิ่นบ่หลายตัวครับมีหกคู่ครับ เลขมานำกันหกคู่นะครับเด้อครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ ครับ เอาไปโชคไปหมานเพิ่นว่า หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ ครับเพิ่นรูดหนึ่งมาตัวเดียวเนาะครับ สำหรับหนึ่งก็มาในทางนี้แหละครับ ก็มี มีห้าหนึ่งแหละครับมีห้าหนึ่งเนาะครับเนาะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแหละครับ หนึ่งศูนย์ครับ มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ครับ ก็มาเบิ่งเลขสามตัวนะครับเด้อที่นี่ครับ เลขสามตัวเราไปตัวใดแน่ สำหรับตัวเลข เลขสามตัว ไปที่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม เอาสี่ใส่น้ำหลบไปยังครับมันจังสี่ได้ถือ มันจังสี่ได้ครบสี่ตัวหนึ่งสองสาม ครับเพิ่นมาแนวทางนี้ครับโอ้เพิ่นมีพี่ เพิ่นมีสาม ข้างล่างครับสามสี่ห้า ครับเลขสามตัวเพิ่นสามสี่ห้า โอ้เพิ่นสิเข้ามาแบบนี้ลักษณะนี้เนาะครับเนาะครับ มามาคือบ้านเพิ่นครับ เก้าหนึ่งเก้า ครับ ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ ครับอันนี้เป็นเลขเมืองนอกนะครับเด้อครับเพิ่นเพิ่งส่งมาอีหลีครับ ส่งมาด่วนๆฝ่าวๆเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งตกขุมของเพิ่นครับ เป็นลาว ชุดลาวเมืองนอกนะครับเด้อครับชุดนี้ เมืองนอกเนาะครับเนาะครับเอาไปโชว์ไปมัน ครับตัวเลขงามๆครับ ก็สำหรับลาวพัฒนามื้อวันที่สาม วันที่สามนะครับ เพิ่นรูดไปที่ หนึ่งตัวเดียวครับ หนึ่งตัวเดียวครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็ หนึ่งหนึ่งแหละครับมาหนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะครับ ห้าหนึ่งอีกตัวครับ ก็หนึ่งศูนย์เป็นตัวรองครับ ตัวเก่งสามตัวคนกลมมาให้ครับ กลมมาตัวนี้ครับ สำหรับตัวเลขอันนี้เป็น ของ เลขเมืองนอกนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับ กดติดตามนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆครับจากทางช่องเชียงยาพาเลาะครับเอา ให้แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับ แล้วมีตัวใดแน่อ๋อ เพิ่นรูดเพิ่นจับคู่ ครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่น ครบเนาะครับเนาะครับเอา เอามีแค่นี้แหละครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับเป็นลาวมื้อนี้แหละครับมื้อวันพุธเนาะครับเนาะ วันพุธที่สาม สำหรับตัวเลขของเลขละ ลาวพัฒนาครับเป็นลาวพัฒนาครับเป็นรูดไปที่หนึ่งครับ จับคู่ กลุ่มเด่นกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสี่ ห้าหนึ่ง ห้าก็อย่าลืมนะครับเด้อครับห้าก็อาจสิมาครับ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ครับ หนึ่งศูนย์นี่เป็นตัวร่องครับสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขหนึ่งศูนย์นี่เป็นตัวร่องนะครับ หนึ่งสองสาม สามสี่ห้า เลขชุดนี้ครับถือว่าเป็นเลขเบิ้ลเลขสเตทก็ได้เนาะครับเนาะครับงามอยู่ครับ เลขตัวนี้ครับครับมีสิทธิ์มากครับสามตัวของเพิ่นครับ สำหรับ ตัวเลขของเพิ่นแตกสามตัวมาแล้วก็มีครับ ครับครับ ซุยซุยหน้าซุยหลังคือว่าล่ะครับสำหรับเลขสามตัวของเพิ่นครับเวียน ครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งครับเพราะว่าเพิ่นจับหนึ่งมาแล้วครับเนาะครับ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับ <coughs> สำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานนะครับเด้อครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ บ่ได้มา ก็สิติดตามเอาอยู่ครับสำหรับเซียนนอนหน้าเด้อครับเด้อครับถ้าไปอีกจักคราวครับ รอไปอีกจักหน้อยครับเดี๋ยวเพิ่นก็ว่างเพิ่นก็สิเอามา เอามาส่งให้ล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขตอนนี้เพิ่นก็กำลังเขียวเห็นหน้าอยู่เนาะครับเนาะครับดำให้ดำหน้าของเพิ่นอยู่ครับ ครับนี่ก็เป็นของ ลาวเมืองนอกนะครับเด้อครับงวดประจำวันที่สามแหละครับเอามาตอนมาฝากครับเนาะครับ เอามาพิจารณาเบิ่งครับถ้าเพิ่นว่างยามใดเพิ่นก็ส่งมาล่ะครับ ถ้าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บ่มีเวลาอีหลีเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาครับเพิ่นก็โทรมาบอกอยู่ครับ ทางช่องก็สิบ่ได้ลงนะครับเนาะครับเอา ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆหวานๆลำๆรวยๆเด้อครับเด้อมื้อแลงครับ สองทุ่มครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ